測定不能のエネルギーを検出しました。
良い子には贈り物をくれてやろう。トーナメントスパイラル。くわ満足いただけたか。
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่เกม Slime isekai memories กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เกม Slime เนี่ยเขามีอัปเดต patch ใหม่ครับ ซึ่งอัปเดตในรอบนี้นะครับ แน่นอนมีตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับสำหรับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะมีตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวอัปเดตเข้ามานะ มันไม่มาครับ มันดันมาเป็นอาทิตย์นี้แทนนะ นั่นก็คือ veldora นั่นเองนะครับสำหรับ veldora เนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้เห็นในช่วงต้นคลิปกันไปแล้วนะ จะเรียกว่าตู้คริสต์มาสก็ได้ไม่เต็มปากนะ <laughs> เพราะว่ามันจะมีแบนเนอร์อยู่ขวาบนตรงนี้นะครับ เขาบอกเลยว่ามันเป็น Troop Recruit Hero Jubilee นะครับ นั่นหมายความว่า veldora ตัวนี้นะครับ มันต้องเป็นตัวละครที่เขาทำมาเพื่อ Hero Jubilee จัดอันดับ ranking รอบต่อไปอย่างแน่นอนครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆนะว่า ตู้นี้เนี่ยมีความน่าเปิดมากน้อยขนาดไหนนะครับ เพื่อจะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้นะครับ ว่าจะเปิดดีหรือว่าจะข้ามดีนะครับสำหรับตู้ veldora ตัวนี้นะ ก็นี่ครับ Troop Hero Jubilee นะครับสำหรับรายละเอียดของตู้นะครับ มันก็มาตั้งแต่วันนี้นะครับตอน 9 โมงวันที่ 22 เดือน 12 นะครับ จะอยู่จนถึงเดือนหน้าเลยครับ วันที่ 4 เดือน 1 นะ ก็ใครที่อยากจะเปิดหา veldora ตัวนี้ครับ มีเวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ให้เราได้เปิดหากันนะสำหรับรายละเอียดตู้กาชานะครับ ก็จะเหมือนกับตู้กาชาอื่นเลยคือ ถ้าเราเปิดแบบ 10 ครั้งนะครับ มันจะการันตี 4 ดาวให้ตัวสุดท้ายนะครับ แน่นอน 100%แล้วก็จะมีการเพิ่ม rate pick up ของตัวละครตัวใหม่นะครับ Veldora Tempest The Two Butler ด้วยครับ อันนี้อ่านถูกเปล่าไม่รู้น่าจะถูกนะ Two Butler นะครับ <laughs> ก็สำหรับ stat ของ veldora นะครับ นี่เลยเพื่อนๆ เลือดนะครับสูงสุดอยู่ที่ 6,895 นะ พลังโจมตีสูงสุดสูงถึง 3,244 ครับ แล้วก็พลังป้องกันจะไม่เยอะนะครับ 2,605 เพราะว่า veldora ตัวนี้ stat ถือว่าเป็นสายโจมตีเลยครับ damage เยอะมากนะ 3,244 นะครับ ส่วน skill นะครับท่าไม้ตาย Ornamental Spiral นะครับ ก็เป็นท่าไม้ตายที่สามารถใช้งานได้ดีนะ อย่างที่ผมบอกไปมันน่าจะเอาไว้ใช้ในจัดอันดับ ranking นะครับ เพราะว่าท่าไม้ตายเนี่ยเป็นโจมตีเป้าเดี่ยวธาตุลมแบบกายภาพด้วยครับ ส่วน Battle Skill นะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าเด็ดนะครับ ท่าแรก Rapid Service นะครับ จะสามารถเปลี่ยน Soul of Secret 2 เม็ดให้เป็น Soul of Skill 2 เม็ดได้นะครับ พูดง่ายๆคือจะเปลี่ยนจาก soul สีเหลืองให้กลายเป็น soul สีเขียวได้ 2 เม็ดนะครับ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มอัตรา gen gauge นะครับของ soul สีเขียว 5% เป็นระยะเวลา 1 turn แถมให้ด้วยครับ ส่วนท่าที่ 2 นะครับ Sacred Guidance นะครับ จะสามารถลดความแรงเจาะนะครับของศัตรูทั้งหมดได้ 15%เป็นระยะเวลา 2 turn ที่เลเวล 1 นะครับ แล้วก็ยังสามารถเพิ่ม Soul of Skill Damage หรือว่า Soul เม็ดสีเขียวนะครับ เพิ่มขึ้นอีก 5%จนจบ fight ต่อสู้เลยครับ ซึ่งความสามารถ Soul of Skill Damage ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ มันจะตันอยู่ที่ 100%นะ สุดท้ายครับ Character Trait นะครับ หรือว่า Passive นะ Soul Combo Attack Up นะครับ ถ้าเราปลด Awake ขั้น 1 ได้นะครับ เมื่อเราทำ combo 6 combo ที่มีเม็ด soul สีเขียวอยู่ด้วย จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีของตัวเอง 5%เมื่อเริ่ม turn ถัดไปได้ครับ แต่ถ้าเราปลุกพลังได้ถึงขั้น 3 นะครับ จากพลังโจมตีที่เพิ่มมา 5%เนี่ย มันก็จะอัพให้อีกกลายเป็น 8%ครับ ก็สำหรับ veldora ตัวนี้นะครับ ถือว่า ผมว่ามันไม่ใช่ตัวละคร damage จ๋าเพื่อนๆมันเป็นตัวละคร sup สาย damage นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตู้มืดครั้งที่แล้วนะ ก็จะเหมือนกับน้อง milim เลยนะครับ milim ธาตุมืดนะ ที่สามารถเปลี่ยนเม็ด soul ให้เป็นสีฟ้าได้นะครับ แต่สำหรับเซตคริสต์มาสรอบนี้นะครับ veldora ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว damage ที่ดีที่สุดของเซตนี้แล้วนะ เพราะว่าเซตลมรอบนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะ มันจะเป็นเซตลมสายถึกครับ ทั้งชูนา Protection นะครับ shion ตัวแจก rimuru คริสต์มาสวาเลนไทน์คริสต์มาสนะครับ skill ของทุกตัวนะครับ มันจะมี skill ที่เกี่ยวข้องกับพลังป้องกันหรือว่าลดความแรง damage ของศัตรูทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญมันมี increase soul of skill damage 5%จนจบ battle เนี่ยทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าทีมนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นทีมสายถึกนะครับ ให้เรายืนยื้อสู้กับบอสนะครับ โดยใช้ soul เม็ดเขียวนี่แหละสู้นะครับ แน่นอนครับ ตู้นี้ก็จะเหมือนกับตู้ก่อนๆเลยครับ ถ้าเราเปิดครบ 200 แต้มนะครับ จะสามารถได้รับ veldora ตัวใหม่นะครับ free ๆ 1 ตัวนะ แล้วก็ rate อัตราการออกนะครับ ก็จะเหมือนเดิมครับ 5 ดาวอยู่ที่ 4%นะครับ Battle Character 3% Protection 1%ส่วน rate Pick Up ตัวหน้าตู้ Veldora Tempest เนี่ยจะอยู่ที่ 0.7%ครับ
良い子には贈り物をくれてやろう。
โอเคครับ ก็สำหรับตู้นี้นะครับ เดี๋ยวดูไม้ตายกันอีกรอบแล้วกัน
スパイラル。
โหดู เอาจริงหน้า veldora นี่อย่างเกรียนนะ <laughs> ผมชอบมากเลย
満足いただけたか。
ตัวละครแบบเกรียนมากนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าจะให้ผมสรุปนะ ว่าควรเปิดไม่ควรเปิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องถามตัวเพื่อนๆก่อนครับ ว่าเพื่อนๆอยากจะได้ Hero Jubilee Ranking อันดับเนี่ยสูงมากน้อยขนาดไหนนะ ก็สำหรับใครที่อยากได้อันดับต้นๆนะครับ ผมแนะนำว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็น key สำคัญนะครับ ในการที่จะสามารถทำคะแนนได้สูงนะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ได้หวังว่าจะต้องไต่ rank ให้ได้อันดับดีๆ ขนาดนั้นนะครับ ผมแนะนำว่าตู้นี้เนี่ยจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับ เพราะว่าตู้ event นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ สังเกตมา 2 เดือนนะ คือตู้ที่คุ้มที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่ตู้ที่อัปเดตรอบหลังๆนะครับ มันจะเป็นตู้ที่อัปเดตมารอบแรกครับ ก็อย่างเช่น ตู้คริสต์มาสรอบนี้นะครับ ตู้ที่คุ้มที่สุดที่ผมคิดว่าควรค่าแก่การใช้เพชรเนี่ยก็จะเป็นตู้คริสต์มาสตู้แรกนะครับ part 1ตู้นี้นะ เพราะว่ามันจะเพิ่ม rate pick up ตัวละครถึง 2 ตัวนะครับ ที่สำคัญมันมี protection อยู่ด้วยเพื่อนๆ เพราะ protection นะครับปกติบอกเลยว่าอัตราการออกเนี่ยออกยากมากๆครับ และมันมีตัวใช้งานได้ถึง 2 ตัวในตู้เดียวนะทำให้เราเนี่ยโอกาสเกลือก็จะน้อยกว่า ถ้าเราเอาไปเปิดตู้หลังนะครับที่มันอัปเดตมาตู้ละตัวนะ แต่สำหรับ veldora นะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นตัวละครที่ skill เขาค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราลองมาดูนะครับ ตัวละครที่มีความสามารถในการเปลี่ยนสี soul นะครับจากสีเหลืองเป็นสีเขียวเนี่ยปัจจุบันถ้าเกิดไม่นับ veldora ตัวใหม่นี้นะครับมันจะมีเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้นเพื่อนๆจะเป็นตัวละคร 5 ดาวทั้ง 2 ตัวเลยนะก็จะเป็น นี่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน ตัวแรกนะครับจะเป็นโซเอครับธาตุน้ำนะ
能力を開示します。
นี่ครับจะสามารถเปลี่ยน soul จากสีเหลืองเป็นสีเขียวได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัว จะเป็นน้องลังกะนะครับ เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีเขียวได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มี 2 ตัวละครนี้นะครับทั้งโซเอแล้วก็ลังกะเนี่ยจริงๆ เพื่อนๆไม่ต้องเปิดก็ได้นะ เอา 2 ตัวนี้มาใช้แทนไปก่อนก็ได้นะครับ ถึงแม้มันจะใช้ประสิทธิภาพได้ไม่ดีเท่า veldora ที่มันธาตุตรงสายนะครับ แล้วก็มี skill support เพื่อผ่านโดยเฉพาะอยู่แล้วนะ แต่ตรงนี้ก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเพชรเพิ่มนะครับ และสำหรับกลุ่มสุดท้ายนะครับ คนที่เป็นสายอวย veldora ตัวละครนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดหาได้เลยนะครับเพราะเกมแนวแบบนี้นะครับผมคิดว่าตัวละครอวยเนี่ยสำคัญที่สุดนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีแรงจูงใจในการเล่นต่อไปนะครับ ก็สำหรับตัวผมเองนะครับ ตู้นี้ผมก็มานั่งคิดแล้วเพื่อนๆ ผมจะไม่เปิดนะครับสำหรับตู้นี้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะ เดือนใหม่แล้วนะ อีกประมาณอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเดือนใหม่มา event ใหม่มานะครับ ตัวละครใหม่ก็จะมานะ ที่สำคัญตู้ที่สำคัญที่สุดที่ผมคิดว่าลงทุนและคุ้มค่านะครับ ก็จะเป็นตู้แรกของเดือนนะ อย่างที่ผมบอกไปนะ ผมก็กะรอ event หน้าไปเลยครับ เปิดตู้แรกหาตัวละครใหม่พร้อมกับ protection นะ น่าจะคุ้มสุดแล้วนะครับ ให้ครบการันตีไปเลยนะ โอเคก็สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันนะ วันนี้เนี่ยจริงๆมันมีแจกเพชร Hero Jubilee Ranking แล้วนะครับ ตรงนี้ผมรับมาแล้วนะ ก็เลยไม่มีขึ้นโชว์ให้ดูนะครับ จริงๆผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วเพื่อนๆ แต่ว่าคลิปมันมีปัญหานะครับ เสียงมันไม่ออกนะ ผมก็เลยต้องมาอัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมารับเพชร free ด้วยนะครับ นอกเหนือจาก Hero Jubilee Ranking แล้วนะครับ มันยังมีเพชร จากนี่ด้วยครับ ฉลองครบรอบ 2 ล้านดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะแจกเพชรเพิ่มอีก100เม็ดนะ ส่งเข้าทางจดหมายที่เดียวกันเลยครับสำหรับตรงนี้นะครับ <laughs> ผมต้องบอกว่าเกม slime เนี่ยมันเป็นเกมที่ ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะงกไปไหนนะ คือถ้าเป็นเกมอื่นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะ ปกติถ้าเกิด 1 ล้านดาวน์โหลดเนี่ยเขาก็จะแจกเพชร100 เม็ดใช่ไหม ถ้ามันเป็น 2 ล้านดาวน์โหลดปกติแล้วนะครับ โดยปกติเลยเนี่ยเกมอื่นทั่วไปเกมมือถือเนี่ยยังไงเขาก็แจก 200 เม็ดนะ ไม่ใช่ 100 เม็ดแน่นอนครับ ที่สำคัญ 100 เม็ดเนี่ยเราสามารถเปิดกาชาได้เพียงแค่ 3 ครั้งนะ ยังไม่ถึง 10 โลเลยนะครับ <laughs> เอาจริงเกม slime เนี่ย ผมว่าเป็นเกมที่แบบงกมากนะ งกระดับเดียวกับ พอๆกับเกนชินมั้ง <laughs> ผมให้ระดับเดียวกับเกนชินเลยแล้วกัน ผมว่ามันแจกแบบน้อยมากนะครับเพชรควรจะแจกเยอะกว่านี้หน่อยนะ เพราะว่า 1 ตู้กาชามันมาถี่ครับ 2 แพ็กเกจในร้านค้าเนี่ยมันไม่ค่อยอัปเดตให้เลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่สนับสนุนผู้เล่นให้แบบอยากจะมีแรงจูงใจในการเติมตังค์นะ คือแพ็คที่มันแถมเพชรเนี่ยมันก็ไม่มี reset ให้ประจำเดือนนะครับ แล้วก็แต่ละ event ที่มาเนี่ยถ้าอย่าง 7 บาทที่ผมเล่นอยู่นะครับ เวลาตู้ใหม่มานะครับ มันก็จะมี แพ็กเกจพิเศษนะครับที่แบบขายเป็นแบบแพ็กเกจตั๋วพร้อมเพชรเป็นราคาพิเศษกว่าที่จะไปเติมแพ็คเพชรปกติ ขายให้เราอะไรประมาณนี้นะครับ รวมไปถึงแบบโคโนซึบะเงี้ยโอ้โหแพ็กเกจนี่เยอะมากครับ เยอะจนแบบเลือกเติมไม่ถูกนะ แต่เกมนี้นี่แบบไม่มีอะไรให้เลือกเลยครับแพ็คผมว่าทีมงานเนี่ยควรจะต้องปรับปรุงตรงนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างสุดท้ายครับ ก่อนที่จะจากกันเขามี preview patch อัปเดต 1.0.30 ด้วยครับ patch อัปเดตนะครับที่กำลังจะอัปเดตมามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดู spoil กันหน่อยละกัน อันแรกนะครับ Character Expression Ad นะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวละครที่อยู่ตรง Home Screen นะครับ หรือว่าหน้าต่าง Interact Screen ที่เราไปพูดคุยกับตัวละครโดยตรงนะครับ แล้วก็จะมีบาง quest นะครับ จะสามารถแสดงอารมณ์ออกผ่านทางสีหน้าได้แล้วนะ ก็นี่ครับ <laughs> จะเป็นหน้าแบบแก้มแดงนะครับ แบบเขินอายนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะ ก็ใครที่อวยตัวละครตัวไหนอยู่น่าจะชอบนะครับ หน้าแบบเขินอายแบบนี้นะ แล้วก็อย่างที่2นะครับ พัฒนาในส่วนของการจัดวางสิ่งของต่างๆในเมืองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถตกแต่งเมืองได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตมาใน patch ต่อไปนะครับ และสุดท้ายเราสามารถเปิดกาชาแบบ 10 ทีได้แล้วครับ ซึ่งมันจะอัปเดตเข้ามาในวันที่ 28 เดือน 12 หรือว่าอาทิตย์หน้านะครับ ตู้นะครับที่สามารถเปิดแบบ 10 ครั้งได้เนี่ย มันจะได้เพียงแค่ตู้ Tempest Recruit นะครับ หรือว่าตู้ปกตินะครับ อันนี้ที่เป็นตู้อยู่ถาวรนะ และตู้ในอนาคตนะครับที่จะมาหลังจากวันที่ 28 เดือน 12 นะครับ ก็จะสามารถใช้ตั๋วเปิดแบบ 10 ทีได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลอัปเดตที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตู้นี้นะครับ ใครที่จะเปิด veldora หรือว่าไม่เปิดเนี่ย เพื่อนๆต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。